มือฟลุกเป็นอะไรผม โดนรถชนครับโดนรถชนมาก่อนกีรี อยากดูแผลผมไหมเดี๋ยวผมให้ดู ผมไม่ได้กลัวหรอกแต่ผมให้ดูได้ เป็นแบบคีรอย เห็นไหม มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับอุปสรรคของผมเลย มันเป็นแผลใหญ่นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวก็ไปรักษาครับ มันเป็นแผลใหญ่ เดี๋ยวก็ไปรักษาเห็นไหม มันยังเจ็บอยู่ไหมไม่เจ็บไม่เจ็บ ไปโดนอะไรมาคือ ผม ก็เนี่ยนะเด็กแว้นนี้แหละแล้วก็แบบรถตัดหน้าคือรถคันที่คู่กรณีผมอะเขาหนีด่าน ปุ๊บผมขี่อยู่ในเลนในผมขี่มาอย่างนี้รถเขาขี่มาอย่างนี้ พอข้างหน้าเป็นด่านอะเขาเลี้ยวเลยไงแต่เขาไม่รู้รถผมไงรถผมก็ตุ้มเข้าช่วง ประมาณสัก ช่วง แคปช่วงประตูแคปของคันนั้นแหละ พอปุ๊บ ตุ้ม แล้วก็ ล้อหลังเหยียบแขนผมเห็นได้เลยว่าล้อเหยียบแต่ผมดึงมือกลับมาไม่ทันไงคือแบบจังหวะนั้นมันล้มอ่ะแล้วผมเห็นแล้วว่ามือผมมันดันกับแค่ประตูหลังของเขาอยู่คือแบบจะผลักตัวออกอ่ะแต่เผอิญมือซ้ายมันหลุดเข้าไปข้างใต้แล้วจังหวะกระชากออกมามันแบบ พอดีไงแล้วมันออกไม่ทันแล้วก็โดนรถเหยียบแขนเลยครับ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยความรู้สึกตอนนั้นไม่ร้องเลย พอชนปุ๊บ ผมเห็นแล้วแหละว่าแขนผมอะผมหลับตาแล้วผมก็บอก ทุกคนผมเป็นคนที่เกลียดการแขนหักมากที่สุดผมบอกเลยว่าผมกลัวการแขนหัก ผมกลัวการแขนหักมากที่สุดเลย เพราะว่าผมไม่ผมเคยเห็นเพื่อนแบบแขนหักอะไรเงี้ยผมกลัวผมว่าถ้าเป็นผมแขนหักแล้วผมคงร้องแบบ ตายไปได้เลยแต่พอวันหนึ่งมาเจอแขนหักแบบ แต่จุดนั้นมันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วมันรู้สึกว่ามันชา แล้วก็ไปโรงพยาบาลก็เกือบมีปัญหากับหมอด้วยนะหมอแบบให้รอนานมากแล้วเราก็เริ่มปวดแล้วใช่ไหมคือตอนแรกมันไม่ได้ปวดหรอกมันเพิ่งชา คือแบบพอลงปุ๊บผมก็ จับแขนเลยจับแขนปุ๊บแขนผมมันหักสองท่อนไงหักตรงรู้สึกว่าหักตรงนี้แขนผมนะหักตรงนี้หักตรงนี้ หักตรงนี้ แล้วก็หักตรงข้างข้อ หักเฉียงนี้ มันเป็นสองท่อนหักตรงนี้ท่อนหนึ่งหักตรงนี้ท่อนหนึ่งกระดูกสองข้างแล้วแขนผมพับพอพับปุ๊บผมก็ยกมือขึ้นอย่างนี้ พอยกมือปั๊บผมก็ ลุกขึ้นมานั่งเลยผมไปอาบน้ำผมบอกนะว่า แขนผมหัก แขนผมหัก ไอคนที่เข้ามาวิ่งเข้ามาช่วยผมไอคนคู่กรณีเขาก็ไม่ได้หนีนะเขาก็แบบ ลงมาช่วยผมด้วยลงมาช่วยแล้วก็ถามน้องเป็นไรไหม จังหวะนั้นผมไม่ได้คุยนะผมรู้สึกโกรธมากๆถ้าแขนผมไม่เสียนะผมขอโทษนะที่ผมพูดผมถามเลยพี่เป็นเหี้ยครับรถอะไรอย่างเงี้ยจะพูดแต่คืออารมณ์นั้นคือผมไม่ได้คิดถึงจุดนั้นแหละแต่ผมบอกเลยถ้าแขนผมไม่หักอะ น่าจะมีเรื่องนั่นแหละเขาขี่รถแบบเขาไม่ให้ดูอะเขาเลี้ยวเลยใช่ไหมแต่ดีว่าเป็นคู่กรณีดีแต่ในใจของเราคือไอ้สัตว์มึงขี่รถเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย คือแขนผมหักเข้าใจไหมแล้วผมโมโหมากอะคือทำอะไรไม่ได้ด้วย ผมก็ได้แค่แบบกัดฟันเลยผมกัดปุ๊บผมเดินมาแล้วก็นั่งแล้วก็มี แถวๆนั้นแหละ คนในแถวนั้นเนี่ยมาปุ๊บเขาก็บอกว่าเป็นไรไหมอะไรเงี้ยไม่เป็นไรไปนั่งรอหมอที่โรงพยาบาล ไปนั่งรอหมอประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วทุกคนแล้วคือแขนผมเข้าใจไหมเป็นชั่วโมงอ่ะ แล้วเนี่ย ประมาณ3 ปีแล้ว3 ปีแล้วแผลเนี่ย3 ปีแล้วแล้วก็ปุ๊บ ไปนั่งรอหมอ หมอบอกว่าพี่ผมไม่ไหวแล้วคือเลือดมันก็เป็นแผลใช่ไหมแผลลึกด้วย แล้วก็เลือดแล้วก็หมอดัดเลย ทีแรก หมอบอกว่าต้องผ่าใส่เหล็กผมบอกว่าผมไม่ผ่า ผมบอกเลยผมไม่ผ่าผมไม่ดัดสดเลยให้ดัดสดคือเนี่ยจับดัดสดๆเลยจะดัดยังไงก็ได้แต่ผมไม่ผ่าไม่ใส่เหล็กผมไม่อยากใส่เหล็กแล้วผมไม่ผ่าใส่เหล็กเด็ดขาด แล้วผมบอกเลยว่าถ้าสมมติทำไม่ได้เดี๋ยวผมไปทำหมอบ้านหมอบ้านทำได้ผมไปได้แขนหักอย่างนั้นแหละไม่เป็นไร ผมบอกว่าถ้าทำไม่ได้ เดี๋ยวผมไปทำหมอบ้านก็ได้ ก็ หมอบอกว่าดัดสดมันเจ็บมากนะหมอไม่เป็นไรทนได้ ก็คือตอนนั้นคืออารมณ์เราไม่ไหวแล้วเพราะว่าผมเจ็บมาก มันเริ่มเจ็บแล้วแล้วก็ หมอก็ดัดสดหมอบอกว่าโอเคถ้าพร้อมก็คือเขาก็ไปทำเฝือกปั้นเฝือกอะไรให้นะเขาก็ประกบเฝือกปั๊บ เขาบอกเอาแล้วนะ1 2 3กึกกึกสองทีผมหลับไปเลยครับ หลับไปเลย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเส้นประสาทมันขึ้นบนหัวใช่ไหมจังหวะที่มันจี๊ดอะมันจี๊ดแบบปุ๊บปุ๊บแล้วก็หลับ คือเราเพลียด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบดัดสดเลยดัดแบบกึกกึกตื่นมาอีกทีก็โอเคแขนเข้าที่แล้วแต่มันก็ยังรู้สึกปวดเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันปวดตรงที่ข้อที่มันหักอะ แล้วมันก็เขาให้กินยาแล้วก็ไปเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยแล้วก็ไปล้างแผลทุกวันตอดเฝือกตอนก็เห็น พอมาช่วงหลังๆผมเริ่มมาเรียนช่างละเกเรขึ้นก็กินไก่กินอะไรมันก็เลยขึ้นเป็นแผลคีลอยด์ นั่นแหละ ดัดสดครับดัดแขนสดเลยหักสองท่อนดัดสดเลย ดัดสดเลย